10 บุคคลที่ตายแบบไม่น่าตาย การตายแบบแปลกๆที่เกิดขึ้นจริง ความตายหลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่ถ้าหากคุณได้ฟัง 10 เหตุการณ์จาก 10 บุคคลที่ตายแบบไม่น่าตายเหล่านี้แล้ว คุณอาจจะตระหนักได้ว่า ความตายอาจมาหาคุณได้ทุกเมื่อ วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ 10 บุคคลที่ตายแบบไม่น่าตาย การตายแบบแปลกๆที่เกิดขึ้นจริง ถ้าคุณใช้ชีวิตโดยประมาท ความตายนั้นอาจมาเยือนคุณแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ 1. หนุ่มเกาหลีติดเกม StarCraft ขนาดหนัก เขาเล่นมันติดต่อกันถึง 50 ชั่วโมง ก่อนที่จะไปเสียชีวิตในห้องน้ำจากสาเหตุหัวใจล้มเหลว 2. ชายคนหนึ่งในบริติชโคลัมเบีย ถูกเฮลิคอปเตอร์ทับตาย จากสาเหตุที่เขาใส่หูฟังและเปิดเสียงดังจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง 3. ชายเอกวาดอร์ตกจากระเบียงชั้น2ในประเทศสเปน หลังจากที่ออกมาหาสัญญาณ Wi-Fi ที่ระเบียง 4. นักท่องเที่ยวคนหนึ่ง ตัดสินใจเล่นไคท์เซิร์ฟระหว่างเกิดพายุรุนแรง ส่งผลให้เขาหล่นลงมาเสียชีวิตที่ชายหาดของโรงแรม 5. หลังจากดื่มเบียร์ 6 ลิตร ในการแข่งขันดื่มเบียร์ ส่งผลให้ชายคนนี้หัวใจวาย และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล 6. เมื่อพระเจ้าชาร์ลที่สองแห่งแคว้นนาวาทรงพระประชวร แพทย์ได้สั่งพระองค์ห่มผ้าด้วยผ้าลินินที่อาบด้วยบรั่นดี แต่โชคร้ายที่นางพยาบาลของพระองค์เกิดเห็นด้ายของผ้าลินินโผล่ออกมา แทนที่นางจะใช้กรรไกรตัดด้าย กลับใช้ไฟจุดจนพระองค์ถูกเผาทั้งเป็น 7. พี่น้องหญิงชราคู่หนึ่งตายในโรงแรมแห่งหนึ่ง จากสาเหตุการขาดอากาศหายใจจากเตียงพับ ที่ติดตั้งไม่ได้มาตรฐานจนมันพับขึ้นติดกับกำแพงเอง 8. ชายชาวรัสเซียพนันกับสองสาวว่า เขาสามารถนอนกับพวกเธอทั้งคืนเพื่อเงิน 3,000 US ดอลลาร์ เพื่อที่จะชนะพนัน เขาจัดไวอาก้าไปเพียบ และมันควรจะเป็นคืนที่ดี ถ้าเขาไม่หัวใจวายตายเสียก่อน 9. กษัตริย์มาร์ตินแห่งอากร รับประทานห่านทั้งตัว ในขณะที่นักแสดงตลกทำให้เขาหัวเราะไม่หยุด จนอาหารติดคอและเสียชีวิต 10. สองนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน ถูกเสือโคร่ง3ตัวรุมกัดตายในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง หลังจากที่พวกเขาฝ่าฝืนข้อห้าม โดยการออกไปนอกรถซาฟารี